เข้าบ้านให้ถูกกลับบ้านให้ถูกนะเพื่อนๆ ค่อยจะทดเวลาให้ โอ้โห ฟ้าแจ่มสวยมากเลย สวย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  แจ่มมากแจ่มมาก ฟ้าสวยสดใสมากเลย อันนี้ดู ดูไฟดีกว่า ฟ้าขึ้นไปข้างบนแล้ว ขึ้นไปดาดฟ้าแล้ว ส่องไม่เห็นแล้ว กล้องส่องไม่เห็นแล้ว ต้องไปนั่งอยู่ดาดฟ้าหนึ่งถึงจะเห็น ดูต้นไม้ไป ค่อยจะทดแทน ค่อยจะทด ทดเวลาให้พี่ยูหน่อยนึงนะ ทุกคน ทดเวลาให้บริษัทเขา สักนิดนึง เขาจะได้ชื่นใจ ค่อยขอทดเวลาให้ นี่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  ทดเวลาหน่อยนึง อ้าวเพื่อนจอดไว้ ขอทดเวลาให้ ให้บริษัทสักหน่อย ขอทดเวลาให้บริษัทสักหน่อย ดูสวยไหมสวยไหมสวยไหมกลางคืนนู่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 น พระจันทร์หายไปแล้ว อยู่บนดาดฟ้าแล้วพระจันทร์ ค่อยขึ้นไปถ่ายให้ดูไม่ได้หรอกพระจันทร์ พระจันทร์ไปขึ้นไปอยู่บนดาดฟ้าแล้ว เลยหลังคาบ้านไปแล้ว พระจันทร์ ชมดอกไม้กับแสงไฟค่อยดีกว่า นี่ ค่อยขอทดเวลาให้พี่ยูก่อน ถึงจะครบชั่วโมงเราก็ทดเวลาให้เขา เขาจะได้ เขาจะได้เปิดตาเพื่อนๆให้เราเห็นไง เวลาเราไลฟ์สด เขาจะได้เปิดตา เขาจะได้มีเนี่ย เขาจะได้แนะนำให้เพื่อนๆมาดูเราไง แมนบอ นี่ทดเวลาให้พี่อยู่ก่อนนะ ไปไหนอะโทรศัพท์ เปิดเพลงฟัง เปิดเพลงสนุกสนุก ส่งท้ายให้เพื่อนๆดีไหมเนี่ย เมตตาบารมีสัมปันโน ทดเพลงให้เพื่อน ก่อนลงไลฟ์ ทด ทดอันนี้ทด ทดเวลาให้พี่ยู ทดเวลาให้พี่ยู ทดเวลาให้พี่ยูทดเวลาให้เพื่อน ทดเวลาให้พี่ยูแล้วก็ทดเวลาให้พี่ ให้ดวงตาสวรรค์ที่ยังอยู่